สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะพามาดูมะพร้าวกะทิ ต้นแบบพันธุ์ลูกใหญ่นะครับว่าต้นประมาณไหนที่จะให้ผลผลิตนะครับ มาดูกันครับ นี่ครับข้างหลังผมนะครับเป็นพันธุ์มะพร้าวกะทิแบบลูกใหญ่ต้นนี้เป็นต้นเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ก็จะปลูกพร้อมกับพันธุ์ต้นที่ผมเคยผ่าโชว์ให้ดูครับ ปลูกพร้อมกันเลยอันนี้ก็ ประมาณเข้า นี่น่าจะเพิ่งเริ่มปีที่4นะฮะประมาณเริ่มปีที่4ไม่ถึงดีด้วยไม่ถึงปีที่4ดีด้วยนะครับจะเริ่มให้จากนี่ออกมา 3-4 จันที่ผมเห็นนะเดี๋ยวกลับกล้องกัน อันนี้ครับ1จัน2จัน3จัน นี่4จัน ทั้งหมด4จัน4จันมะพร้าวพันธุ์ลูกใหญ่เนี่ยจะออกดอกหรือออกจันเนี่ยก็ปีหนึ่งก็12จันพอดีนะครับก็เราจะมีสามารถตัดได้ทุกๆเดือนนะครับส่วนมะพร้าวพันธุ์ลูกเล็กเนื้อนะครับอย่างพวกมะพร้าวกลุ่มพันธุ์น้ำหอมน้ำหวานอะไรพวกเนี้ย จะมีทั้งหมด18จันต่อปีนะครับก็ออกทุกๆประมาณ20วันนะครับดังนั้นเองเราก็จะสามารถตัดได้ทุกๆ20วันเหมือนกันนะครับ มะพร้าวพันธุ์ลูกใหญ่เนี่ยครับก็จะให้ผลผลิต อาจจะช้ากว่าพันธุ์แบบพันธุ์ลูกเล็กนะครับช้ากว่าประมาณสักปีครึ่ง2ปีอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะช้ากว่ากันเล็กน้อยแล้วก็ แต่ข้อดีของเขาคือจะให้ผลผลิตได้นานกว่าปกติแล้วมะพร้าวแบบพันธุ์ลูกเล็กอย่างพวก ที่เราเจอพวกมะพร้าวพันธุ์ที่เราไว้กินน้ำทั้งหมดนะครับพวกนั้นเองจะให้ผลผลิตได้อยู่มาสัก30ปีนะครับ30-40 ปีหลังจากนั้นก็ต้องโค่น30ปีนี่ ก็สูงละ แต่พวกเนี้ยจะแบบพันธุ์ลูกใหญ่เนี่ยข้อดีของเขาคือจะให้ผลผลิตได้นานมากบางทีแบบหลายสิบปี50 60บางทีเป็น100ปีเลยครับคือเราปลูก1คนนะครับปลูกได้ถึง1ชั่วอายุอยู่กับเราได้จน ชั่วอายุเราอะครับ นะครับ ก็อันนี้คือข้อดีของเขานะครับและอีกอย่างก็คือให้ผลผลิต ลูกใหญ่เนื้อเยอะมาก <laughs> 1ลูกเนี่ยได้ผลผลิตได้เนื้อครับมากกว่ามะพร้าวแบบพันธุ์ลูกเล็กประมาณ 4-5 ลูกเลยครับ เมื่อเทียบเป็นปริมาณเนื้อหรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะ นี่คือข้อดีของเขานะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะครับอันนี้จัน ถ้าเราช่วยทางใบหน่อยมันก็จะทรงพุ่มจะสวยมากเลยนี่เราไม่ได้ทางใบนะครับ นะครับประมาณนี้ครับ เอามาให้ดู ครับข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นแบบพันธุ์ลูกใหญ่ทั้งหมดเลย ที่ปลูกนะครับปลูกรุ่นเดียวกันหมดเลย นะครับประมาณนี้นะ พวกนี้ก็ จะเริ่มทยอยออกจันทร์แล้ว นะครับ เพื่อนคนไหนสนใจเกี่ยวกับข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับมะพร้าวกะทินะครับก็ฝากกดหัวใจกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเราก็จะหาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับข้อเท็จจริงต่างๆนะครับที่จากประสบการณ์เราเองแล้วก็จากข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ